ที่หนึ่งวิเคราะห์หลังมือเล็บนิ้ว สิ่งที่เห็นในมือ เป็นลักษณะของคนที่สู้งานแล้วก็เป็นคนที่มีสมาธิค่อนข้างดีปรับตัวได้เก่ง แล้วก็ มีความเป็นอยู่ที่ค่อนข้างจะเรียบง่ายก็คือไปอยู่ที่ไหนก็ได้ปรับตัวได้ไม่ไม่วุ่นวาย รวมไปถึงลักษณะนิ้วบอกได้ว่าเป็นคนที่ชอบลงมือทำ แล้วก็จะทำในสิ่งที่ตัวเองคิดสิ่งที่ตัวเองต้องการเป็นหลัก เพราะว่า ตัวนิ้วบอกอย่างนั้นรวมไปถึง ลักษณะของการกระทำเนี่ยก็จะเป็นคนที่ทำงานได้เรื่อยๆ หนักไม่เป็นไรแต่ว่าอย่าเร่งขอแค่ให้เวลาค่อยๆคิดค่อยๆทำไปจะเป็นลักษณะนี้ อันดับที่สองเนี่ยเราก็จะมาดูเกี่ยวกับเรื่องของภาพรวมของฝ่ามือนะทั้งสองมือขวาและซ้าย จุดแรกก็คือจะเห็นนะครับว่าง่ามนิ้วมือก็คือนิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้เนี่ย จะมีความห่างกันอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า องศาก็คือ ในลักษณะนี้ก็จะบอกได้ว่าจิตใจของเจ้าของมือจะเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็ง แต่ว่าถ้าเกิดในชีวิตเนี่ยมีคนที่คอยให้คำปรึกษาหรือพูดคุยด้วยเนี่ยการดำเนินชีวิตก็จะมีความเจริญเติบโตหรือว่าไปสู่จุดมุ่งหมายได้ดีกว่า จุดที่สองนะครับก็คือ นิ้วก้อยนะ ตัวนิ้วก้อยเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีความยาวเสมอข้อนิ้วแรกของนิ้วนาง บ่งบอกได้ว่าเจ้าของมือจะเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณในการสื่อสารพูดคุยการค้าขายการเจรจา อยู่ในระดับที่ดีนะครับดีกลางๆในสังคมนะเรียกว่ามีความสามารถ ไปไหนทำอะไรก็ไม่โดนเอาเปรียบในลักษณะนั้น จุดที่สามเนี่ยจะเห็นได้ว่านิ้วมือ จะเป็นลักษณะของคนที่ชอบทำชอบลงมือปฏิบัติชอบสร้าง แล้วก็ สิ่งที่กระทำสิ่งที่สร้างเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับก็จะมาจากความอยากทำความชอบหรือว่าจากสิ่งที่เราสนใจ เป็นหลักนะ อ่าอันนี้ก็คือภาพรวมของฝ่ามือ เราก็จะมาดูเนินในมือว่า บ่งบอกอะไรได้บ้างสำหรับเนินในมือนี้นะ <coughs> เนินสุขเนี่ยสมบูรณ์ก็จะบอกถึงสุขภาพร่างกายความรักดีในมุมนี้ ต่อไปเนินจันทร์จะบอกว่าเป็นคนที่มีความคิดแปลกใหม่มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ยอมรับในเรื่องของเหตุและผลได้นะครับ ต่อไปก็คือเนินอังคาร บอกได้ว่าเป็นคนที่ขยันขันแข็งพอประมาณนะ ขยันขันแข็งพอประมาณแล้วก็เป็นคนที่มีความกล้าที่จะทำในสิ่งตัวเองคิดหรือว่าตัวเองต้องการเนี่ยค่อนข้างมาก ต่อไปก็คือเนินพุธบอกได้ว่าเป็นคนที่สังคมดีพูดจาดี มีไหวพริบปฏิภาณในการเข้าสังคม รู้จักหาประโยชน์ จากสังคมได้ค่อนข้างดี ต่อไปก็คือเนินอาทิตย์บอกได้ว่า เจ้าของมือนี้จะเป็นคนที่มีเกียรติยศชื่อเสียงการเป็นที่รู้จักหรือยอมรับนับถือ ในระดับที่ดีพอสมควรนะครับ ก็คืออาจจะไม่รู้จักกว้างหรอก แต่ว่าคนที่รู้จักแล้วก็ใกล้ชิดเนี่ยจะให้ความเชื่อถือให้เครดิตค่อนข้างดี ต่อไปก็คือเนินเสาร์บอกได้ว่าเป็นคนที่มีความอดทน การวิเคราะห์ในเรื่องของเหตุและผล การเอาใจใส่คนรอบข้าง หรือว่าการมองในเรื่องของรายละเอียดเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับ ก็คือไม่ได้ดีมากจนเกินไป หรือว่าต่ำจนเกินไป ยกตัวอย่างเช่น ในเรื่องของรายละเอียดการทำงานเนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราอาจจะรู้สัก แปดสิบ บางอย่างเราก็รู้แต่ก็ไม่สนใจไม่ให้ความสำคัญกับมันในลักษณะนั้น และสุดท้ายก็คือเนินพฤหัส ก็บอกเลยว่าเป็นคนที่มีความคิด ความรับผิดชอบต่องาน ความมุ่งมั่น หรือว่าการกำหนดเป้าหมายในชีวิตเนี่ย มีความตั้งใจที่จะทำ จะสร้างมันให้ดีให้ประสบความสำเร็จเนี่ย อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ซึ่งในเรื่องต่างๆเนี่ยที่มองรวมๆนะครับ ในเรื่องของเนินที่ให้ เรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆ หรือว่าทักษะ ที่มีเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ดี ดีประมาณสักแปด แปดเต็มสิบนะ ถ้าให้เป็นเกณฑ์ สำหรับเส้นในมือพี่นะ จุดแรกก็จะเห็นนะครับว่า เส้นชีวิตเนี่ยเกิดขึ้นจากเส้นสมอง แล้วก็มีเกาะตอนปลาย ในช่วงวัยเด็กอาจจะไม่ได้สะดวกสบายนัก อาจจะมีปัญหาหรือว่ามี การใช้ชีวิตที่เหนื่อยนิดนึง โตขึ้นมาก็ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ เส้นชีวิตเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอยู่ในช่วงวัยกลางคนสักประมาณ ยี่สิบเก้า สามสิบ จะมีการเปลี่ยนแปลง ที่เห็นได้ชัดนะ อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องงานเป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็ พื้นฐานแล้ว เป็นคนที่ค่อนข้างจะใจร้อนพอสมควร คิดอะไรค่อนข้างรวดเร็ว ไม่ไม่คิดเยอะมันเหนื่อย เป็นคนที่คิดเร็วทำเร็วนะ ถ้าอยากได้อะไรก็จะมีเหตุผลให้ทำก็ทำเลย ไม่ต้องคิดไม่ต้องกังวลเยอะ นอกจากนี้เอง เส้นใจค่อนข้างคมชัดนะครับ แล้วก็ มีตอนปลายแตกออกมาบนบริเวณนี้ ก็บอกได้ว่าเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็งอดทนดี มีเรื่องราวเครียดกังวลเข้ามากระทบก็มักจะ ไม่กระเทือนเท่าไหร่ รวมไปถึงเป็นคนที่รู้จักบริหารจัดการอารมณ์ตัวเองค่อนข้างดี แล้วก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบ ค่อนข้างดีเลยนะครับ รับผิดชอบดีนะ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตครอบครัวการงานการเงินต่างๆเหล่านี้ ก็จะดูแลจัดสรรได้ค่อนข้างดี ต่อไปก็คือเส้นวาสนา เส้นวาสนาเนี่ยจะบอกเรื่องของการงานการเงินเป็นหลัก เส้นวาสนาเนี่ยจะเห็นได้ว่าเส้นวาสนาเกิดขึ้นจากกลางมือนะครับ อาจจะสัมผัสกับเส้นชีวิตบ้าง แล้วขึ้นมาในลักษณะนี้ ก็บอกได้ว่า เรื่องของการงานการเงินนะ ในมือบอกได้ว่าเป็นคนที่ต้องทำงานค่อนข้างจะเหนื่อย ต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคค่อนข้างมาก แล้วก็ เป็นคนที่มักจะเก็บออมไม่ค่อยได้นะ ส่วนใหญ่แล้วมักจะใช้จ่ายตามใจ มีเหตุผลให้ใช้จ่ายอยู่เสมอๆ แต่ก็จะมีดีเรื่องเส้นพุทธ อ่า เส้นนี้ ก็จะบอกว่า เป็นคนที่มีเงินกินใช้ไม่ค่อยขาด อ่า เรียกว่าการเงินค่อนข้างจะสมบูรณ์ แล้วก็ บอกได้ถึงเรื่องของ การพูดคุย นะ การพูดคุย การตกลงเจรจาสื่อสารเพื่อหาประโยชน์กับฝั่งตรงข้ามเนี่ยค่อนข้างดี โอเค